นี้จะอดหรือว่าจะได้มาลุ้นกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือ รางวัลไม่ใช่รางวัลนะ ความขยันของแฟนวารุตาค่ะ แหม วารุตาก็ไปซื้อกับข้าว เขาก็ไปเก็บขวดค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเงินที่เขาจะได้ไปซื้อขนมปังก้อนเป็นอาหารเช้า เดี๋ยวเรามาลุ้นมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้แฟนวารุตาจะได้ขนมปังกินไหม ดูสภาพคงได้กินแน่นอน แต่มาลุ้นกันอีกรอบตรงที่ว่าเขาจะมีเงินเหลือสักเท่าไหร่เอาเข้ากระเป๋าวันนี้ มาลุ้นๆมาเชียร์กันด้วยกันค่ะ กับชายหนุ่มผู้แสนขยันค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ หนาวนะคะ แต่ก็ดูสภาพแล้วสดชื่นค่ะ นี่คือสถานีหลักในตัวเมืองที่วารุตาอยู่นะคะ ราดเฮาส์นี่ก็คืออำเภอนั่นเองค่ะ สองฟากนั่นก็คือป้ายรถเมล์นะคะ มุมด้านหน้านี้นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นสระว่ายน้ำตอนนี้เขาทุบทิ้งแล้วค่ะ ส่วนมุมทางด้านนี้นะคะ นี่วรุตาจะให้ดูเป็นมุมที่คนไร้บ้านเขามานอนอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เขาไปอยู่ที่ไหนแล้วค่ะ นอนท่ามกลางความหนาวเหน็บก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะคะ รถรางกำลังมาอยู่ข้างหน้าค่ะ นี่ค่ะ มุมข้างหน้าตรงนี้ทางด้านซ้ายมือนั่นก็คือเขาเรียกว่าวัดสัทวมนะคะ
Hat's dann überall das Wasser ist dann angekommen quasi, ne?
อืมวารุตาก็เลยถามแฟนว่าไอ้วัดสัทวมวัดสัทวมถ้าแปลเป็นภาษาไทยนั่นก็คือหอน้ำนะคะ หอน้ำเขาบอกว่ามีไว้ทำไมเขาบอกว่าก็เอาเก็บน้ำเอาไว้ไว้สำหรับ บ้านเรือนผู้คนอาศัยนะคะ ในอดีตนะคะ ปัจจุบันเราก็ไม่ได้ใช้ระบบแบบนี้แล้ว แต่ยังคงทิ้งไว้เป็นที่ระลึกนะคะ นกพิราบเยอะจริงๆเลย เขาจะอยู่บนหลังคาของบ้านหลังนั้นค่ะ นี่ค่ะวัดสะทวมมุมนี้นะคะ เทคโนโลยีนะคะก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาพัฒนา สูงขึ้นสูงขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น เทคโนโลยีนะคะ ถ้าเราใช้ให้ถูกต้องมันก็จะดี ถ้าใช้ไปในทางที่ผิดก็ค่อนข้างที่ก่อให้เกิดความเสียหายเยอะมากทีเดียวเลยค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังกันนิดหนึ่งด้วยนะคะ แฟนก็อธิบายต่อเลยว่าก็เปรียบกับเสมือนแท้งน้ำเก็บน้ำนะคะ แล้วก็มีกันอยู่ทั่วทุกจุดเลยค่ะ เพื่อที่จะกระจายน้ำไปยังบ้านเรือนให้ได้ทั่วถึงนะคะ ตอนนี้นะคะทุกๆจุดก็เลยกลายเป็นอดีตที่ เราได้ระลึกถึงค่ะ ถึงห้างแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า วรุตาจะได้ขนมปังหรือเปล่าวันนี้จะอดหรือว่าจะได้มาลุ้นกันเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ สามยูโรห้าสิบห้าเซนต์ค่ะ วันนี้สามีเก่งมากๆเลยค่ะ ได้ สามยูโรห้าสิบห้า ร้อยกว่าบาทค่ะ โอ้โห สุดยอดขนมปังเขาไม่อดแล้วค่ะ แถมมีเงินเหลือเยอะด้วยค่ะ วันนี้โอ้ยวรุตาดีใจมากๆเลยค่ะ แหม มีสามีขยันแบบนี้ แถมหาเงินเข้าบ้านรัวๆแบบนี้ ทำไมจะไม่ดีใจล่ะคะเนี่ย มาแล้วค่ะ ขนมปัง นี่ค่ะ ก้อนละสิบเจ็ดเซนนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะมีเงินเหลือกันสักเท่าไหร่ ไม่ใช่ของวรุตาของแฟนค่ะ โอ้โห ดีใจมากๆเลยค่ะ ไปกันเลย นี่แผนกที่เป็นต้องใส่ในตู้เย็นนะคะ ก็จะมีปลา มีของที่ต้องอบ มีไอศกรีม มีอะไรพวกนี้หมดเลยนะคะ นี่คือเฟรนช์ฟรายที่อยู่ในถุงนี้นะคะ ถุงละ หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้า ถุงก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาทค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุ้นกันด้วยกันนะคะ นี่คือเงินที่เหลือจากการซื้อขนมปัง สามยูโรยี่สิบเอ็ด ขนมปังก็ได้กิน แถมมีเงินเหลือเก็บเข้ากระเป๋าแบบนี้ ชื่นใจแล้วก็สุขใจมากๆเลยค่ะ วันก่อนเหลือ เก้าสิบ เซนต์ วันนี้เหลือ สามยูโรยี่สิบเอ็ด ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเลยนะคะ โน่นค่ะ ลานจอดรถ นี่คือรถของเรานะคะ รถคันเล็กๆ แต่เราก็พอใจในสิ่งที่เรามีค่ะ สตาร์ทรถมาแล้วค่ะ ขนมปังของแฟนหมดเดียววรุตาก็จะ พาไปอีกห้างหนึ่งนะคะ ไปซื้อขนมปังห้างโน้นค่ะ เราก็จะนำเงินนี่ละค่ะ ที่เหลืออยู่เมื่อกี้ สามยูโรยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปซื้อขนมปังก้อนให้แฟนกินกันค่ะ ไปค่ะ ถึงห้างแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อขนมปังให้แฟนกันนะคะ ที่นี่นะคะ เขาจะแยก ที่คืนขวด กับห้างนะคะ ห้างขาประจำของวรุตาเขาจะไม่แยกก็อยู่ในห้างเดียวกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ มันดารินที่ตลาดนัดนะคะ ถุงหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ แต่ลูกไม่สวยเท่าเท่านี่เลยนะคะ ต้นหอมนะคะ ตลาดนัดสามมัดสามมัดนะคะหนึ่งยูโรที่นี่มัดละหกสิบห้าเซน ก็ตีไปว่าสามมัดถ้าซื้อที่นี่ก็ประมาณสองยูโรทีเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือฟักทองกิโลละหนึ่งยูโรหกสิบเก้าตลาดนัดอันละหนึ่งยูโรห้าสิบค่ะ ราคาค่อนข้างจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าเรา รู้จักซื้อรู้จักใช้เราก็จะได้ของที่มีคุณภาพค่ะวรุตาเห็นกล้วยแล้วอยากซื้อกล้วยจังเลยค่ะ กล้วยที่นี่นะคะก็ขายกิโลละหนึ่งยูโรยี่สิบห้าก็ตกอยู่ที่ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าบาทเกือบห้าสิบบาทค่ะ สิ่งที่วรุตาจะมาซื้อนั่นก็คือจะมาหาแถวนี้ค่ะ แถวของที่เขาลด เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วรุตาอยากได้ขนมปังแบบอย่างนี้ นี่อย่างนี้ค่ะ อันนี้เหลือหนึ่งยูโรกับเก้าเซนต์นะคะ แฟนเขาก็ชอบแบบนี้เหมือนกันค่ะนี่ อันนี้เหลืออยู่ที่เก้าสิบสี่เซนต์นะคะ เขาชอบแบบนี้ แต่วรุตาชอบซื้อแบบเป็นประเภทว่า มีธัญพืชให้เขากินมากกว่าค่ะ มันมีความรู้สึกเหมือนมี กากใยอาหารในร่างกายของเรานะคะ แบบนี้แฟนก็ชอบนะคะ อันละเก้าสิบเก้าเซนต์เองค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดแล้วนะคะ เป็นขนมปังมาจากเมื่อวานค่ะ เขาเลยลดวันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซื้อสองก้อนนะคะ ก้อนนี้แล้วก็ก้อนนี้เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกปิดฝาแล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมายเลขแปด สิบ สิบสี่ สิบสอง คือจำนวนความหนาวรุตาเอาหนาน้อยนะคะ นี่ค่ะ เรื่องก็จะมาแล้วนี่ อุ้ยจับไม่ติด โอ้ยเละเลยค่ะขนมปังเขาจับไม่ติด ขนมปังวารุตาเละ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  เละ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  โอ้โห เละสนิทเลยค่ะของวารุตา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เครื่อง error จบกันค่ะ ขนมปังวารุตาเครื่องมันจับไม่ได้ตรงที่เป็นตะขอนะคะเขาก็เลยดูนะคะมาเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ มาลองดูก้อนนี้อีกก้อนนึงค่ะเขาจะจับติดไหมติดค่ะ อือหืออันนี้ออกมาสวยทีเดียวเลยค่ะเยี่ยมยอด ได้แล้วค่ะขนมปังสองถุงสองถุงนี้นะคะสองยูโรกับเก้าเซนต์ค่ะ ก็ตีไปว่าประมาณ เจ็ดสิบกว่าบาทแปดสิบบาทตีว่าแปดสิบบาทถุงละสี่สิบบาทนะคะและมุมนี้สักหน่อยค่ะ มีอะไรมั่ง โอ้ยนี่เป็นขาหมูนะคะ ขาหมูค่ะ ขาหมูก็เรียกมินิอักเซนนะคะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากราคาเมื่อก่อนเก้ายูโรตอนนี้เหลือหกยูโรกว่าแล้วค่ะ ขาหมูน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะวารุตาก็ได้ขนมปังสองก้อนพร้อมกับ แฮมสลัดค่ะ อันนี้ก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่เจ็ดสิบหกเซนต์ค่ะเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยนะคะวารุตาเจอวุ้นเส้นค่ะของบัมบูกาเทนนะคะ อันละหนึ่งยูโรสี่สิบเก้าเซนต์นี่นะคะ วุ้นเส้น อ๋อนี่มีหน่อไม้ด้วยค่ะ โอ้ยวารุตาสนใจหน่อไม้จังเลยค่ะเนี่ยอันเท่าไหร่กันเนี่ย นี่ของวารุตาค่ะอันนี้หน่อไม้อันละ เจ็ดสิบกว่าบาทนะคะจะเอาไปซื้อไปแกงคู่กับหน่อไม้สักหน่อยค่ะ วารุตาจ่ายไปสี่ยูโรแปดสิบสามเซนต์นะคะแสดงว่าวันนี้เราติดลบค่ะติดลบไปหนึ่งยูโรหกสิบเอ็ดเซนต์เลยค่ะหกสิบสองเซนต์หนึ่งยูโรหกสิบเอ็ดเซนต์ต้องจ่ายเพิ่มแต่ก็จากที่เราเก็บขวดแล้วเราได้อาหารกินแบบนี้แล้วเราจ่ายเงินน้อยถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะกลับบ้านไปทานอาหารเช้ากันด้วยกันค่ะ แฟนกำลังต้มกาแฟนะคะ วรุตาก็กำลังอุ่นอาหารของตัวเอง นี่คือใบของไมรูบอร์ดนะคะ นู่นค่ะ เขายังวางอยู่ตรงโน้น วรุตายังไม่ได้จัดของเลยนะคะ แล้วก็มาทานคู่กับ ผักดองต้มนะคะ นี่ของแฟนค่ะ มาทานอาหารเช้าด้วยกันเลยค่ะ ดูแลตัวเอง ดูแลเงินในกระเป๋า และก็ดูแลสิ่งแวดล้อมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย